มันกินยากนะครับ ก็ปรับเป็น เศษเล็กๆเลยนะครับ นี่นะครับ ฝังเหยื่อก็นิดหน่อยนะครับ ให้มันมาโฉบนะครับตามจุดเศษนะครับ ปลากินค่อนข้างยากนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับเราชั่งหนึ่งเจ็ดแปดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ติดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ต้องหาให้เต็มเข็มนะครับ อย่าเพิ่งวัดนะครับข้างหน้านะครับ ครับขวานะขวานะขวาตัวแล้วครับขวานะขวานะ ขวาตัวแล้วครับขวานะขวานะ